ถึงเวลาลงสีเจ้าสามเด็กตัวนี้นะคะ ตัวแรกลงมาเลยผิวอมชมพูขาวอมชมพูมาเลย ยิ้มแบบเห็นลิ้นเห็นข้างในปากนะคะ ตัวลิ้นเนี่ยก็จะเข้มสุดแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นสีข้างในปาก แล้วก็รองมาอีกก็จะเป็นสีของแก้ม ตามด้วยหัวเนี่ยสีน้ำตาลนะคะ ลืมบอกไป brush ที่ใช้อยู่ชื่อว่า dry ink หรือหมึกแห้งอยู่ในหมวด draft เทคนิคการระบายสีเนี่ยแบบไม่มีอะไรเลยนะ มันก็แค่เปิด layer ใหม่ขึ้นมาวางไว้ด้านล่างของ layer เส้น ซึ่งจริง ๆ แล้วอ่ะเราสามารถลากสีมาลงบนพื้นที่ปิดได้เลย แต่จินจะไม่ทำเพราะว่าแบบนี้มันเพลินดี ใครที่คิดว่าเพลินเหมือนกันขออีโมจิหัวใจสีเขียวหน่อย ต่อด้วยเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ จินก็ให้เขาเนี่ยผิวสีเข้มกว่าและผมก็สีเข้มกว่าด้วยเช่นกัน ระบายเนี่ยมันเพลินจริงๆ ไม่รู้จะพูดว่ายังไง ตัวผิวที่เราลงก่อนอะเราก็เลยลงแบบเลอะๆขอบได้ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาทรงผมเนี่ยแหละมาระบายปิดเผื่อความเนียนและไว ติดโบสีเหลืองให้น้องทั้งสองข้างเลย ช็อตสำคัญเหมือนเลือกเครื่องสำอางเลยทุกคน เราจะต้องใส่สีแก้มให้ match กับสีผิว เดี๋ยว test ให้ดูเลยว่าเราเอาสีแก้มของน้องผิวเข้มไปใส่น้องผิวอ่อน เอาสีแก้มน้องผิวอ่อนไปใส่แก้มน้องผิวเข้ม คือมันผิดเบอร์ คือมันบดได้ คือมันบ้งอะส่วนน้องคนสุดท้ายอะออกไปทางซีด ไม่ได้เติมแก้มไม่ได้เติมอะไรใดๆ เทคนิคเดียวกับตัวบนสุดเลย แค่ผมเขาสีเข้มกว่า จบปิ๊งเรียบร้อยทุกคนมันง่ายไหมล่ะ ตั้งแต่คลิปที่แล้วมาจนถึงคลิปนี้ใครได้ลองวาดตามมั่งส่ง timelapse กันให้ดูสักกรึบว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นไวมาก ใครที่มี iPad นอนไว้เฉยๆมาเรียน คอร์สสอนใช้ Procreate ทุกเมนูรวมเทคนิค แถมคอร์สสอนวาดพื้นฐานลงสีแสงเงาด้วย ราคา 1,690 บาท ได้ไปเลย 2 คอร์ส